เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน
ช่วงก๊วนชวนหิว สนับสนุนโดยน้ำดื่มสยาม ซักอึกไหม น้ำพริกเผาไทยแท้ ตราอร่อยดี อร่อยถึงรสไทยแท้ อร่อยทุกเมนูท้าให้คุณลองภัตตาคาร songlenghong พระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า สี่สิบห้า ปี
เร็วสิเร็ว
ครับท่านผู้ชมครับช่วงต่อไปนี้เป็นช่วงก๊วนชวนหิวนะครับ
ถึงแล้ว
วันนี้แหม อาหารของเราในช่วงก๊วนชวนหิวของเราบอกได้เลยว่าเราจะรับประทานอาหารอยู่ที่เขาเรียกว่าเป็นกระเตงนะ
ครับของผู้ใหญ่ทรง
กลางเลยอ่า
คนที่มาพักโฮมสเตย์ที่นี่ก็ต้องมาทานอาหารที่นี่
ใช่แล้วแล้วเขาได้เตรียมอาหารอะไรไว้เราชิมบ้าง
ผมว่าไม่น่าจะมีหอยนะดูแล้ว เพราะมาเจอแต่หอยตลอดทางเลย
<laughs> ไม่แน่เดี๋ยวขึ้นไปชิมกันว่าความอร่อยของเขาเป็นไงจนที่ก๊วนชวนหิวจะชวนท่านมาชิมได้หรือเปล่าไปเลยครับ ท่านผู้ชมครับบอกได้เลยว่าที่นี่เสน่ห์ของเขาก็
โอ้ โอ้ย
น่าชื่นใจแล้วก็น่ามากินเป็นอย่างยิ่งก็ตั้งแต่ทางขึ้นแล้วครับ
โอ้ย โอ้ย
ดูนะครับขึ้นจากเรือหางยาวก็ต้องปีนป่ายขึ้นไปนะครับ
โอ้ย
โอ้โห น่าสนุกมากครับ มาเจอกันว่า ความแข็งแรงของเราจะปีนป่ายขึ้นมากินข้าวที่นี่ได้ไหมโอ้โห
นี่ถ้าข้างบนไม่มีอาหารนี่ผมไม่ขึ้นนะเนี่ย
โอ้ สุดยอดขึ้นมา
โอ้ย
ไหวใช่ไหมส่งมือมาเสียอ้นเดี๋ยวจะช่วยโอ้โห
ไหวสิ ไม่เป็นไร ขอบคุณเสียสง
เร็วสิเร็วเร็วสิเร็วเร็วไป
สุดยอดครับ หายเหนื่อยจริงๆที่ได้ขึ้นมาบนนี้ สวัสดีครับ อร่อยไหมครับพี่ อืมไหนขอดูหน่อย อุ้ยหอยจริงๆด้วย อืมทานต่อเลยครับ นี่ผมจะเช็คนะครับว่า ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้า แตงกวาไม่สั่นเนี่ยต้องอุทิศชีวิตโยนลงทะเลแล้วครับเพราะว่าเหนื่อยจากการเดินทาง เพราะยังไม่เห็นอาหารถ้าเห็นอาหารก็จะหายเหนื่อยทันที โอ้ยังยังมีชีวิตครับ
คุณทำอะไรผม
ผมนึกว่าเฮียไปแล้ว
โอ้ผมนอนพักผ่อนอยู่
นึกว่านู่นแล้วขึ้นสวรรค์
เฮ้ยมันสุดยอดมากเลยเรา
เหรอ
ออกจากกรุงเทพมาเจ็ดสิบสองโลนะ
เออ อ่ะ
มานอนอยู่บนกระเตงที่สูงจาก น้ำเนี่ยนะขึ้นมาประมาณสิบเมตร
น่าหวาดเสียวคนน้ำหนักเยอะๆอย่างเราเดินนะ
โอ้โห โอ้มีความสุขมีความสุขครับ
อือ อืม
อยากให้ท่านผู้ชมนะถ้ามีโอกาสแวะมาเที่ยวแต่ตอนนี้
อืม
ท้องอ่ะหิวแล้วอ่ะ
อ้าวเห็นอาหารยัง
ยังเลย
มาแล้วนี่
โอ้ยเตรียมไว้หมดแล้วเหรอ
อ่า
อ้าวอย่างงั้นก็
ไปดู
กินข้าวเลยสิ
มา
มาเลยโอ้โหอาหารมีมากมายครับอันดับแรกเลยแหมนี่ที่เราไปดูมาหอยแครงหอยแมงภู่นะครับกุ้งปูย่างมายังร้อนๆเลยนะครับสิ่งนี้เฮียชอบนะ
ผัดกับน้ำพริก
แล้วก็นี่ก็คือปลากระพงทอดราดน้ำปลา
ทอดน้ำปลาโอ้โหน่าทานมาก
อันนี้ก็คือของดังของที่นี่ครับ
ปลาทูคอหัก
ต้มยำนี่ก็ยังเดือดพุดปัดพุดปัดเลยนะครับมากินกับพวกเราด้วยครับก๊วนชวนหิวครับท่านผู้ชมครับมาที่นี่นะครับต้องกินให้ได้ก็ คือปลาทูครับหน้างอคอหักคือจุดขายของเขาเรามาดูว่ารสชาติน้ำพริกปลาทูเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนเนื้อปลาทูจะอร่อยอย่างที่เขาล่ำลือหรือเปล่า อืม เนื้อมันมาก ที่สำคัญครับ สดด้วย แล้วก็คนที่นี่เขาคงทอดปลาทูกินกันทุกวันนะครับเขาทอดให้กรอบด้านนอกแต่ด้านในเนี่ยเนื้อยังไม่แห้งเลยนะปลาทูที่นี่รสชาติอร่อยจริงๆครับ
กลมกล่อมครับ อร่อยมาก
ไปเที่ยวฟาร์มหอยแมงภู่มาแล้วก็ต้องมาชิมหอยแมงภู่ครับท่านผู้ชม
อืม
มาดูเลยครับตัวแบบใหญ่โตมาก นี่ครับอืมแล้วก็ต้องกินกับซีฟู้ดครับ ที่นี่แหม คุณเชษฐ์เขาเตรียมมาให้เราเป็นอย่างดีเลยซีฟู้ดที่นี่ดูสิว่ารสชาติจะจัดจ้านไหม อือ หอยก็สด ซีฟู้ดที่คุณเชษฐ์จัดมาให้ก็รสชาติจัดจ้านมากเลย เปรี้ยวนำตามด้วยเผ็ดนะครับแล้วก็แทบจะไม่มีความเค็มเลย ก็เป็นซีฟู้ดแบบชาวเลนะที่แบบว่าถ้ามาที่นี่คุณจะได้มาสัมผัสซีฟู้ดสไตล์นี้เท่านั้นเองนะครับ เป็นไงเสี่ยอ้นกินอาหารที่กระเตงกลางทะเลสุดยอดไหม
อิ่มมากพุงกลางท้องจะแตก
ก๊วนชวนเที่ยวเท่านั้นที่ทำได้
อ่ะ
อ่าที่สำคัญครับเวลาแห่งความสุขของเราหมดอีกแล้วล่ะครับ
ผู้สนับสนุนรายการ
อ่าสำหรับของผมครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีที่พาเรามาเที่ยวที่นี่นะครับเสื้อสวยๆจาก
ครับ
Eco Sport ครับผม
ครับลิสซิ่งกสิกรไทย
อืมเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรและภัตตาคาร songlenghong สุขุมวิทหกสิบสองครับผม
ครับผม
มาวันนี้เวลาดีๆของก๊วนชวนเที่ยวเฮียซ้งเล่งหงแล้วก็เสี่ยอ้น
ครับผม
หมดลงแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
ใช่ โอเค
วันนี้เราสองคนลาไปแล้วล่ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เราไปหาปลาทูกินกันก่อนดีกว่า
ไม่ไหวแล้วอิ่ม
ไปกินปลาทูสักสองตัว
กลับไปกลับไปต้องเปลี่ยนไซส์
เฮ้ยแต่จริงๆปลาหมึกก็อร่อยนะ
อืม
ก๊วนชวนเที่ยว